สวัสดีครับ เรามาศึกษาบทเรียนเรื่องแผนที่ภูมิประเทศและแผนที่ธรณีวิทยา ในหัวข้อการใช้ประโยชน์จากข้อมูลของแผนที่ภูมิประเทศและแผนที่ธรณีวิทยากันนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ในหัวข้อนี้คือ ออกแบบและนำเสนอการใช้ประโยชน์จากข้อมูลในแผนที่ภูมิประเทศและแผนที่ธรณีวิทยา จากการศึกษาองค์ประกอบและข้อมูลสำคัญในแผนที่ภูมิประเทศ แผนที่ภูมิประเทศนำมาใช้ประโยชน์ในด้านใดบ้าง เดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบจากกิจกรรมกันนะครับ กิจกรรม ข้อมูลแผนที่ภูมิประเทศกับการใช้ประโยชน์ จุดประสงค์ของกิจกรรมคือ 1. วิเคราะห์เส้นชั้นความสูง และอธิบายแนวคิดในการสร้างถนนตัดผ่านภูเขาจากแผนที่ภูมิประเทศที่กำหนด 2. สืบค้นข้อมูล และอธิบายแนวทางในการเลือกเส้นทางสร้างถนน เรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันนะครับ รูปตัวอย่างแผนที่ภูมิประเทศ ดังรูป เรามาดูวิธีการทำกิจกรรมกันนะครับ ขั้นตอนที่ 1 วิเคราะห์สัญลักษณ์และเส้นชั้นความสูงจากแผนที่ภูมิประเทศ และระบุลักษณะภูมิประเทศที่ถนน A B และ C ตัดผ่าน พร้อมบันทึกผล ขั้นตอนที่ 2 สืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับแนวทางในการเลือกเส้นทางสร้างถนน ขั้นตอนที่ 3 รวบรวมและจัดกระทำข้อมูล เพื่ออธิบายแนวทางในการเลือกเส้นทางสร้างถนน ผ่านพื้นที่ที่เป็นภูเขา หรือเส้นทางที่มีความสูงชัน พร้อมยกตัวอย่าง และขั้นตอนที่ 4 นำเสนอและอภิปรายผลการทำกิจกรรม เราหยุดวีดิทัศน์เพื่อปฏิบัติกิจกรรมกันก่อนนะครับ เรามาดูผลการทำกิจกรรมกันนะครับ ถนน A เป็นถนนที่ตัดผ่านลาดเขา ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความสูงไม่มาก มีความลาดชันน้อย แนวถนนส่วนใหญ่ขนานไปกับร่องน้ำ แต่มีบางส่วนตัดผ่านร่องน้ำ ถนน B ซึ่งเป็นถนนที่ตัดผ่านร่องเขา แนวถนนส่วนใหญ่ขนานไปกับร่องน้ำ แต่มีบางส่วนตัดผ่านร่องน้ำ และถนน C ซึ่งเป็นถนนที่ตัดผ่านลาดเขา ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความสูงไม่มาก แนวถนนขนานไปกับร่องน้ำ และมีความลาดชันน้อย เรามาตอบคำถามท้ายกิจกรรมกันนะครับ คำถามข้อที่ 1 ถนนสายใดบ้างที่สร้างขนานไปตามแนวของทางน้ำ คำตอบนะครับ ถนนสาย A B และ C คำถามข้อที่ 2 ถ้าเลือกตัดถนน A เบี่ยงไปทางทิศเหนือหรือทิศใต้ของเส้นทางเดิม จะได้เส้นทางถนนที่แตกต่างจากเดิมหรือไม่ อย่างไร คำตอบนะครับ ถ้าตัดถนนเบี่ยงไปทางทิศเหนือ ถนนจะตัดผ่านสันเขา และมีระยะทางยาวมากขึ้น และถ้าตัดถนนเบี่ยงไปทางทิศใต้ มีโอกาสที่จะตัดผ่านภูมิประเทศที่มีความสูงต่ำ คำถามข้อที่ 3 การสร้างถนนแต่ละสายมีแนวทางในการเลือกพื้นที่อย่างไร คำตอบนะครับ เลือกตัดผ่านพื้นที่ที่มีความสูงและความลาดชันไม่มาก เรามาสรุปผลการทำกิจกรรมกันครับ ลองเขียนสรุปผลการทำกิจกรรมดูนะครับ จากกิจกรรมสามารถสรุปผลการทำกิจกรรมได้ดังนี้ การวางแผนเลือกเส้นทางในการก่อสร้างถนน มักเลือกพื้นที่ราบ ไม่มีโบราณสถาน โบราณวัตถุ หรือสิ่งก่อสร้างมากีดขวาง ระยะทางสั้น และหลีกเลี่ยงการตัดผ่านทางน้ำ จากกิจกรรมทำให้เราทราบว่า ข้อมูลในแผนที่ภูมิประเทศ เป็นข้อมูลที่ใช้ในการวางแผนการสร้างถนน ซึ่งข้อมูลจากแผนที่ภูมิประเทศทำให้ทราบลักษณะภูมิประเทศ ช่วยในการวางแผนการจัดการพื้นที่ เพื่อพัฒนางานในด้านต่างๆ ให้สอดคล้องและเหมาะสมกับพื้นที่ เช่น การวางแผนเพื่อลดหรือเฝ้าระวังผลจากภัยธรรมชาติ การจัดการแหล่งทรัพยากรอื่นๆ เช่น ทรัพยากรป่าไม้ การวางผังเมือง การสร้างเขื่อน นอกจากการนำแผนที่ภูมิประเทศมาใช้ประโยชน์แล้ว แผนที่ธรณีวิทยานำมาใช้ประโยชน์ในด้านใดได้บ้าง เดี๋ยวเราไปหาคำตอบจากกิจกรรมกันนะครับ กิจกรรม ข้อมูลแผนที่ธรณีวิทยากับการใช้ประโยชน์ จุดประสงค์ของกิจกรรมคือ 1. อ่านและแปลความหมายแผนที่ธรณีวิทยารายจังหวัด 2. ระบุทรัพยากรหิน และหรือโครงสร้างทางธรณีที่พบ 3. สืบค้นข้อมูล และยกตัวอย่างการนำข้อมูลทางธรณีวิทยาที่ระบุไว้ในแผนที่ไปใช้ประโยชน์ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันนะครับ แผนที่ธรณีวิทยารายจังหวัด ดังรูปนะครับ เรามาดูวิธีการทำกิจกรรมนะครับ ขั้นตอนที่ 1 สำรวจสัญลักษณ์และคำอธิบายในแผนที่ธรณีวิทยารายจังหวัด ขั้นตอนที่ 2 อ่านและแปลความหมายสัญลักษณ์บนแผนที่ธรณีวิทยา ขั้นตอนที่ 3 รวบรวมข้อมูลทางธรณีวิทยาที่พบ ขั้นตอนที่ 4 สืบค้นข้อมูลและยกตัวอย่างการใช้ประโยชน์จากข้อมูลทางธรณีวิทยาที่พบ ขั้นตอนที่ 5 จัดกระทำข้อมูลและนำเสนอผลการสืบค้นข้อมูล และขั้นตอนที่ 6 นำเสนอข้อมูลทางธรณีวิทยาที่พบ และยกตัวอย่างการใช้ประโยชน์ เราหยุดวีดิทัศน์เพื่อปฏิบัติกิจกรรมกันก่อนนะครับ เรามาดูผลการทำกิจกรรมกันนะครับ ข้อมูลทางธรณีวิทยาที่พบบนแผนที่ธรณีวิทยารายจังหวัด มีดังนี้ หินปูน สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการทำปูนซีเมนต์ ทำวัสดุทนไฟ ทำปุ๋ย หินไดโอไรต์ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการทำเป็นหินก่อสร้าง ทำถนน ทำทางรถไฟ หรือเป็นหินประดับสวน และรอยเลื่อน สามารถนำข้อมูลรอยเลื่อน ไปใช้ในการวางแผนการรับมือกับธรณีพิบัติภัย วางแผนการสร้างเขื่อน หรืออาคาร เรามาตอบคำถามท้ายกิจกรรมกันนะครับ คำถามข้อที่ 1 จากแผนที่ธรณีวิทยารายจังหวัด พบหินชนิดใดบ้าง คำตอบนะครับ หินทราย หินปูน หินแกรนิต หินดินดาน หินเชิร์ต หินเคลย์ หินทัฟ หินแอนดีไซต์ และหินไรโอไลต์ คำถามข้อที่ 2 หินตะกอนที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดในจังหวัด เป็นหินตะกอนในยุคใด คำตอบนะครับ ยุคเพอร์เมียน คำถามข้อที่ 3 จากแผนที่ธรณีวิทยารายจังหวัด พบโครงสร้างทางธรณีใดบ้าง คำตอบนะครับ รอยเลื่อน คำถามข้อที่ 4 จากแผนที่ธรณีวิทยารายจังหวัด มีโอกาสเกิดธรณีพิบัติภัยหรือไม่ เพราะเหตุใด คำตอบนะครับ มีโอกาส เนื่องจากพบรอยเลื่อน ซึ่งอาจทำให้เกิดแผ่นดินไหวได้ คำถามข้อที่ 5 นะครับ หินที่พบในจังหวัดสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในด้านใดบ้าง และพบบริเวณใด คำตอบนะครับ หินปูน ใช้ทำปูนซีเมนต์ พบบริเวณตอนกลางของจังหวัด หินไดโอไลต์ใช้ในการก่อสร้าง ทำทางรถไฟ พบบริเวณตอนล่างของจังหวัด เรามาสรุปผลการทำกิจกรรมกันนะครับ ลองเขียนสรุปผลการทำกิจกรรมดูครับ จากกิจกรรมสามารถสรุปผลการทำกิจกรรมได้ดังนี้ แผนที่ธรณีวิทยาช่วยให้ทราบข้อมูลทางธรณีวิทยาของแต่ละพื้นที่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแหล่งทรัพยากรหินที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ในหลาย ๆ ด้าน นอกจากข้อมูลหินแล้ว ยังพบข้อมูลโครงสร้างทางธรณี ซึ่งเป็นข้อมูลที่ช่วยในการวางแผนรับมือเกี่ยวกับผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตได้ เช่น ธรณีพิบัติภัย และการวางแผนการสร้างอาคาร จากกิจกรรมทำให้เราทราบว่า ข้อมูลในแผนที่ธรณีวิทยา ช่วยให้ทราบข้อมูลทางธรณีวิทยาของแต่ละพื้นที่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแหล่งทรัพยากรทางธรณี ซึ่งเป็นทรัพยากรสำคัญที่นำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ในหลาย ๆ ด้าน เช่น เป็นข้อมูลพื้นฐานในการสำรวจแหล่งทรัพยากรธรณี วางแผนการใช้ประโยชน์ของพื้นที่ วางแผนรับมือผลจากธรณีพิบัติภัย วางแผนการก่อสร้างถนน ทางรถไฟ และเขื่อน นอกจากนี้ ข้อมูลจากแผนที่ภูมิประเทศ และแผนที่ธรณีวิทยา นำมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ได้อย่างไร เราไปศึกษาจากกิจกรรมกันครับ กิจกรรม การประยุกต์ใช้ข้อมูลแผนที่ภูมิประเทศ และแผนที่ธรณีวิทยา จุดประสงค์ของกิจกรรมคือ 1. สืบค้นข้อมูล วิเคราะห์ลักษณะภูมิประเทศ จากแผนที่ภูมิประเทศ และข้อมูลทางธรณีวิทยา จากแผนที่ธรณีวิทยา 2. ออกแบบและวางแผนการนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันนะครับ 1. แผนที่ภูมิประเทศจำนวน 1 ระวาง ดังรูป 2. แผนที่ธรณีวิทยาจำนวน 1 ระวาง ดังรูป จากกิจกรรมกำหนดสถานการณ์ให้ดังนี้ สมมุติให้นักเรียนเป็นผู้นำชุมชน เมื่อได้ศึกษาข้อมูลทางธรณีวิทยา และข้อมูลภูมิประเทศของพื้นที่ตนเอง จึงมีความคิดว่าจะใช้ข้อมูลดังกล่าว มาวางแผนพัฒนาชุมชน ให้มีอาชีพ และหรือดำรงชีวิตอย่างปลอดภัยจากธรณีพิบัติภัยต่างๆ แล้วออกแบบและเขียนโครงการนำเสนอต่อผู้บริหารระดับจังหวัด เพื่อขออนุมัติโครงการดังกล่าว เรามาดูวิธีการทำกิจกรรมกันนะครับ ขั้นตอนที่ 1 วิเคราะห์ข้อมูลทางธรณีวิทยา และข้อมูลภูมิประเทศ จากแผนที่ธรณีวิทยา และแผนที่ภูมิประเทศ ขั้นตอนที่ 2 สืบค้นข้อมูล ออกแบบ และวางแผนการใช้ประโยชน์จากข้อมูลธรณีวิทยาที่พบในพื้นที่ โดยมีการนำเสนอข้อมูลและเหตุผลสนับสนุน ขั้นตอนที่ 3 เขียนโครงการเพื่อนำเสนอต่อผู้บริหาร โดยระบุข้อมูลสำคัญดังนี้ 1. ชื่อโครงการ 2. หลักการและเหตุผล โดยแสดงที่มา ความสำคัญ เหตุผล และข้อมูลสนับสนุน 3. วัตถุประสงค์ของโครงการ 4. ขั้นตอนการดำเนินโครงการ โดยระบุกิจกรรมที่เกี่ยวข้อง 5. ผลผลิตของโครงการ ทั้งด้านปริมาณและคุณภาพ 6. ผลลัพธ์ของโครงการ และ 7. ปัจจัยสู่ความสำเร็จของโครงการ และขั้นตอนที่ 4 นำเสนอโครงการ และอภิปรายผลของโครงการ เราหยุดวีดิทัศน์เพื่อปฏิบัติกิจกรรมกันก่อนนะครับ เรามาดูผลการทำกิจกรรมกันนะครับ ชื่อโครงการ การทำหินประดับ จากหินทัวมาลีนแกรนิต หลักการและเหตุผล จากข้อมูลในแผนที่ธรณีวิทยาพบว่าพื้นที่พิกัดประมาณ 727,000 เมตร ทางตะวันออก และ 270,000 เมตร ทางเหนือ แสดงหน่วยหินแกรนิตที่มีอายุอยู่ในยุคไตรแอสซิก และมีหินทัวมาลีนแกรนิต ทัวมาลีนเป็นแร่รัตนชาติ มีความแข็ง 7 ถึง 7.5 มีความวาวแบบแก้ว หรือแบบยางสน มีสีได้หลายสี หินแกรนิตที่มีแร่ทัวมาลีนเป็นองค์ประกอบ ทำให้หินเหล่านั้นมีสีสันและลวดลายที่โดดเด่น สามารถนำมาดัดแปลงเป็นหินประดับ หรือเครื่องประดับในรูปแบบต่างๆได้ ซึ่งจะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์นั้นๆ รวมทั้งสร้างอาชีพให้กับคนในชุมชนได้ วัตถุประสงค์ของโครงการ 1. สำรวจลักษณะและปริมาณทัวมาลีนแกรนิตที่พบในพื้นที่เพื่อวางแผนการนำไปใช้ประโยชน์ 2. ออกแบบผลิตภัณฑ์จากทัวมาลีนแกรนิตที่พบในพื้นที่ ขั้นตอนการดำเนินโครงการ ในการสำรวจพื้นที่มีขั้นตอนดังนี้ 1. สำรวจลักษณะภูมิประเทศของแหล่งทัวมาลีนแกรนิตโดยใช้แผนที่ภูมิประเทศ เพื่อวางแผนและประเมินพื้นที่ เช่น เส้นทางสำรวจ วิธีการเข้าพื้นที่ 2. สำรวจและเก็บรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้อง เช่น บริเวณที่พบทัวมาลีนแกรนิต ชนิดและลักษณะ ปริมาณ 3. เก็บตัวอย่างมาวิเคราะห์เชิงคุณภาพ ในการออกแบบผลิตภัณฑ์มีขั้นตอนดังนี้ 1. กำหนดกลุ่มเป้าหมาย 2. สำรวจความต้องการหรือความนิยมของกลุ่มเป้าหมาย 3. ออกแบบผลิตภัณฑ์ ในส่วนของการเผยแพร่และการตลาดมีขั้นตอนดังนี้ 1. สำรวจความคิดเห็นต่อแบบของผลิตภัณฑ์และราคา 2. สำรวจแหล่งลูกค้าและทำการประชาสัมพันธ์ ส่วนผลผลิตของโครงการ คือเครื่องประดับจากทัวมาลีนแกรนิตที่มีความทันสมัย มีคุณภาพ มีรูปแบบที่สอดคล้องกับความต้องการของลูกค้า และราคายุติธรรม ผลลัพธ์ของโครงการมีดังนี้ 1. คนในท้องถิ่นมีรายได้เสริม ลดปัญหาการว่างงาน 2. เปิดโอกาสทางอาชีพ และพัฒนาฝีมือแรงงานให้กับคนในท้องถิ่น และปัจจัยสู่ความสำเร็จของโครงการมีดังนี้ 1. ความร่วมมือของทุกภาคส่วน 2. การพัฒนาความรู้ความสามารถเพื่อพัฒนาคุณภาพงาน 3. งบประมาณสนับสนุน ในบทเรียนนี้ทำให้เราทราบว่าข้อมูลจากแผนที่ภูมิประเทศและแผนที่ธรณีวิทยา สามารถนำมาเป็นข้อมูลพื้นฐานในการวางแผนการใช้ประโยชน์ และประเมินศักยภาพของพื้นที่ได้อย่างเหมาะสม เช่น ประเมินศักยภาพแหล่งทรัพยากรธรณีต่างๆ การวางผังเมือง และการสร้างเขื่อนครับ